นี่เดี๋ยวจะให้ดู เจ๊มดพบอะไรนะ ฝาแฝดที่หายไป ที่หายไปห้าสิบเอ็ดปีวันนี้พบแล้ว ต้องเรียกน้องแล้วกันอะ
เรียกน้องสิคะ
เป็นน้องนะ
ค่ะ
เราตามหาน้อง น้องฝาแฝด มาซื้อทุเรียน
ดูหน่อยเลยนึง
เลยลดราคาให้ยกใหญ่เลย โอ้โห ตอนนี้พลังยังเหลือเฟือ จั๊ว เดี๋ยวไปดูพร้อมกันนะแฝด
เออ
นี่ เราขายให้แฝดแล้วก็ ไม่ได้ให้ดูเนื้อด้วยนะเพราะว่าไปแอบเจาะแล้วล่ะ แต่ผู้ใหญ่เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เอ้ยปิดเพลงกับเจ๊ก่อนเจ๊ไลฟ์สด ปิดเพลงก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวแทรกเข้าไปในนั้น โอ้โห เหนียวมากเลย ปึ๊บเออ โอ้ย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  ดูนะ จะไปเปิดสาขาสองที่บ้านไหม
ตั้งใจมาซื้อเลยนะเจ๊เนี่ย
เอาไหม ฮะ
ตั้งใจมาซื้อเจ๊เลยนะเนี่ย
ขับรถมาน่ะนะมาเที่ยวด้วยเลย
ขับรถ ไม่ตั้งใจมาซื้อเลย
ขนาดนั้นเลย
วันนี้ฝนมันตกที่บ้าน
มาจากไหนนี่
มาจากสระบุรีค่ะ
โอ้ ตั้งใจมาซื้อ
ตั้งใจมาซื้อทุเรียนเฉยๆนี่แหละ
ป้าจบไม่ธรรมดาเลยคู่แฝดเรานี่
มาได้กินวันนั้นอ่ะ
อ๋อเคยกินแล้วไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ติดใจโดนมนต์เสน่ห์จะหมดแล้ว โดนเสน่ห์แล้ว
ตอนแรกว่าจะให้เจ๊มดส่งไปโอ้โหเจ๊มดไม่ส่งก็เลยมาเองดีกว่า
นี่วันนี้ยังไม่ได้อ่านเลยเนี่ยนะเขาทักกันมาเต็มหมด คนอ่านคนตอบเราเด้ มาเองแหละ แล้ววันนี้เอาโปรสองเก้าเก้ากับเขาด้วยไหมล่ะ
ยังไม่ได้เอาเลยอ่ะ
สั่งไหม
กลัวมันสุกมากสุกมากไหม
สุกๆเป็นเนื้อสุก อ่ะ ดูผู้ไหนก่อนดี ละละแลมแทมแทม ว้าวไหม โอ้เงียบกิ๊บ
ใหญ่
ผู้แฝดเรานี่เงียบกิ๊บ โอเคไหมเนี่ย
โอเคอยู่ค่ะ
เออ ตายเดี๋ยวคนดูเขาจะหาว่าเราบังคับหรือเปล่า
เออ เอาลงหน่อย
เอาช่วยติช่วยติ ช่วยติเอาเทเลยเอาเออจะได้รู้สึกมีส่วนร่วม ใช้ทุกคนใช้ลูกค้าด้วย เอาแน่นอนที่นี่คือบ้านของทุกคน นี่ ดู
ไปเปิดสาขาที่รัตนะบ้าง
รัตนะตรงไหนฮะ
สุรินทร์ค่ะ
จังหวัดอ๋อสุรินทร์
จะได้ตามไปกินที่นั่น
เฮ้ยสุรินทร์ร้านนั้นดังนะ
ที่ไหน
ร้านที่เขาขายอะไร เขาดังจะตายแล้วนั่นนะ
หนูไม่เคยไปเลย
ที่ขายที่ขายทุเรียนเน่านะ
อ๋อ
ดังมากเลย
อันนั้นดังแล้ว
ใช่ไหม เจ๊มดไม่เอานะดังอย่างนั้นนะไม่เอานะ
กลัวทุเรียนเน่าไง
<laughs> ของเรา อะไร เป็นแม่ค้าที่ดีนะของเราสายขาวนะ นู่นดูคิวดูคิวนู่นแพลนแพลนคิวด้วยนะ อ้าวเฮีย เฮียว่าทำไมไม่บอกเมื่อกี้ แล้วเฮียบอกอ่ะ แทรกให้ได้เลยแน่เห็นไหม เมื่อกี้ถามแล้วนะเอาเปล่า เอาเปล่าเอาโลสองเก้าเก้าด้วยไหม ถ้าเอาเดี๋ยวจะมดแกะให้ตรงนี้เลย
เอาก็ได้เอาเอาลูกที่สวยหน่อยนะเจ๊
นั่นแน่
เอ๊ะ
พูดแปดเรานี่ยังไงเนี่ย เหมือนไหมเหมือนไหมเอาเหมือนไหม เหมือนไหมอะเหมือนเปล่าเหมือนไหมตากล้องว่า
เหมือนค่ะ
นะ อ่ะไปเยอะไหมได้เยอะไหม
ได้เยอะอยู่ค่ะ
กี่ร้อย
ไม่รู้ว่าเก้าร้อยเท่าไหร่
เมื่อกี้กี่ร้อย เออเก้าร้อยสี่สิบคุ้มไหม
คุ้มค่ะ
เออคุ้มค่ามา
คุ้มคุ้ม
คุ้มค่าตั้งใจมาไป ไปเดี๋ยวเอาเนื้อโลสองเก้าเก้าอีกกิโล
เอาอีกสักโลหนึ่ง
โอเคค่ะ